ครับผมเป็นการรีโนเวทสวนครับผมพัฒนาสวนครั้งใหญ่ครับผมเบิ่งเลยครับผมนี่อ้อยหวานครับผมอ้อยหวานสายน้ำผึ้งครับ แป้นแล้วครับพี่น้องเริ่มแป้นแล้ว พาพี่น้องเบิ่งยางชมครับผมยางชมผลงานครับ เอาอาหารไปให้ปลาข้างในครับผมโซนอันนี้เขาเรียกว่าโซน B ครับผมโซน A ที่อยู่ข้างนอกครับโซน A โซน A อยู่ฝั่งห้วยครับโคกหนองนาที่ปลูกไม้ครับผม นี่พี่น้องเอ้ยนี่ ดูแลดีๆครับผมหวานเลยครับอ้อยนี่ให้ความหวานสูงครับผมไม่เหมาะที่จะเข้าโรงงานแต่เหมาะที่จะไว้กินคั้นน้ำก็ได้ครับพี่ นี่ ยอดรีโนเวทครั้งใหญ่ครับ ตัดใบตะไคร้ครับผมให้แป้นครับ เกี่ยวต้นไม้ออกครับผม บรรยากาศครับผมเสียวไก่ไข่มาเลี้ยงแล้วก็ล้อมดีๆครับผมนี่ปิดไว้ดีๆครับ บ่ให้มันเข้ามาได้ดูก็ได้ครับผมนี่ ครับผมพัฒนาได้ค่อยเก็บขยะครับผมนี่น้อยครับ นี่ครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เขาอินทรีย์ครับผม ใส่ในแดงครับ เกี่ยวหญ้าออกกระแป้นครับหนาเบิ้งครับผม รีโนเวทครั้งใหญ่ บักฮุงต้นวันนี้พันธุ์ฮอลแลนด์ครับ ถ้าขั้วบ่ส้นบ่หยังนี่งามอยู่ครับนี่ กำลังจอดอกจอหน่วยครับผม มาเบิ่งใบเตยครับผมใบเตยก็มีกันครับมีใบเตยเหมือนกัน แต่บ่ได้ปลูกหลายครับมันก็เริ่มขยายแล้ว ครับมีใบเตยเหมือนกันครับ บักพร้าวครับผมพร้าวน้ำหอมครับ ใบเตย ใบเตยเขามักน้ำครับผม เขาชอบน้ำ กะเพราครับผมใบกะเพรา นี่ครับผมแป้นให้ละ น้ำเริ่มขึ้นหลายครับ เบิ่งไข่หอยครับ ไข่หอยเชอรี่เต็มเลยครับ นี่ข้าวโพดครับผม ข้าวโพด โพดเทียน ได้พาพี่น้องย่างเลาะก่อน เอาอาหารให้ปลาครับ แล้วสิย่างออกไปทางนอก ลองเบิ่งครับผม ใบเลื่อยใหม่ครับ โลโซโล ซื้อ 350 บาท นี่ครับ อย่างดีเลย เขาดีครับพี่น้อง นี่พี่น้องครับ เอาก้อนฟางมาเฮ็ดไว้ เป็นอาหารอย่างดีเลยครับ อาหารของปลาอย่างดีครับผม โอ้ ปลาลูกคอกพี่น้องเอ้ยนี่ พี่น้อง ปลาลูกคอก โอ้ หลายครับ ปลาค่อนี่คักจังเลยนี่ ปลาค่อนี่ นี่ เอากินอ้อมกองเฟืองครับผม นี่ ครับผม บรรยากาศครับพี่น้อง ร่องนี้คือสิออกบ่ทันได้ดอก น้ำยังบ่ทันได้เต็ม เปิดช่องไว้แล้วนี่ ปลาหน่อย แต่ปลาซิวนี่ ปล่อยหลายอยู่คือบ่เห็น ปลาค่อกินเบิดบ่ ปลาค่อหลายอยู่นี่เขา ใส่คนเอามาลักปล่อยบ่ โอ้ หักเลยครับ ไม้ไผ่ลมแฮง ข้างในนี่เขาเอิ้นโซน C ครับผม หม่องนี้ นี่โซน C โซน C โซน B สิอยู่โซนนอก โซน C สิอยู่ข้างนอก ฝั่งจังซี่ครับผม อันนี้โซน C อยู่ตรงกลาง A B C โอ้ พี่น้อง น้ำเบิ่งแหนครับผม เป็นแซวเลย แหนแดงครับ ตอนนี้เลี้ยงไว้ก่อนครับ ซื้อมา 1 กิโลครับ นี่ แหนแดง น้ำเต็มต่อยพี่น้อง นี่ครับผม แปลนดีวะครับ ต้นกล้วยก็ขึ้นแล้ว เริ่มมีหน่อ เริ่มแทงหน่อ ทุกอย่างกำลังไปในเวิร์คครับผม กำลังไปที่สวย มือต้องระวังครับผม น้ำมันขาดครับ ปั่นไว้มันก็มันต่ำครับ คือเอา นี่ครับผม เขาเอิ้นว่า อันนี้ครับ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียว ขึ้นแล้ว นี่ครับ ต่อไปก็สิมีกระเจี๊ยบแล้ว ครับ เริ่มสวยงามครับ นี่ครับพี่น้อง สิพามาเลื่อยนี่ ตัดแต่งทดลองเลื่อยครับพี่น้องครับ โอ้ย ตำคือเก่าครับ ไม้ตำ ไปเลยนะ ฟังนี่แหละ นี่ ลองเบิ่งครับพี่น้องนี่ ลองมือหน่อยพี่น้องเบิ่งนี่ กิ่งเล็กๆ นี่ มันจับมือเดียวกับกล้อง พี่น้อง แค่นี้ก็ได้ตัด